สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะฮะและวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า SUZUKI Gladius 650 นะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2017 เป็นรถใช้มือเดียวนะครับเป็นรถบ้านเล็กไมล์น้อย สภาพต้องบอกว่าสวยเหมือนใหม่ครับเอาเป็นว่าอย่าเชื่อพี่ตีด้วยกันครับมาดูว่าคันนี้จะสวยยังไงนั้นมาชมเลยครับผม เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ 16,396 กิโลเมตรแท้นะครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะฮะนี่ครับกุญแจครบนะครับ2ดอกกุญแจสำรองก็อยู่ครบเลยนี่ครับแฮนด์เดิมนะครับตัวตาแฮนด์เดิมสวยแผงคอสวยนะครับแทบไม่มีรอยเลยหัวโช้คสวยครับดูดิฮะไม่มีรอยขันตัวหนังสือไม่มีเลือนรางปลอกแฮนด์เดิมนะครับมือคลัตช์เดิมครับไม่คดไม่งอจนถึงมือเบรกด้วยนะครับเป็นแบบก้านเหรียญเห็นไหมครับไม่คดไม่งอประกับคันเร่ง ตรงสือไม่มีเรือนรางนะครับกระปุกมันเบรกดูดิครับสวยใสนะครับไม่มีซึมไม่มีสีเนี่ยไม่มีลอกล่อนเลย นี่ครับชุดครอบถังนะครับเป็นสีเดิมนะครับแล้วก็ตัวถังเนี่ยเป็นสีดำเงาเดิมๆนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มดูที่ฝาถังนะฮะนี่แทบไม่มีรอยถลอกเลยนะฮะคันนี้ได้ครับกันถังแต่งจาก GTR นะครับแล้วก็ด้านข้างด้วยนะฮะเบาะนั่งเนี่ยคงเป็นหนังเดิมนะครับนี่ไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะ นี่ครับที่จับกันตกด้านหลังเนี่ยก็ไม่มีรอย ด้านหน้าครับมีชิวหน้าแต่งนะครับเป็นสติ๊กเกอร์ลายคาร์บอนมาให้ด้วยนะครับแล้วก็โคมไฟหน้าเดิมๆครับสวยใสนะครับไม่มีแตกร้าวแตกลายงานะฮะแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดไม่มีรั่วซึม บังโคลนด้านหน้าครับเดิมๆนะครับไม่มีแตกร้าวนะฮะยางหน้าหลังนะครับนี่ครับเพิ่งเบิกมาชุดที่2นะครับก็สภาพอยู่ที่ประมาณสัก 80% ขอบล้อด้านหน้าครับสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆนะดูดิ น่า นะครับแล้วก็นี่ครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมๆครับจากโตกิโกะไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เลยครับคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งจาก MAD นะฮะเห็นไหมครับแล้วก็ชุด crash bar ด้านข้างด้วยนะครับนี่มีมาครบเลยครับคอท่อด้านหน้า ขาวใสครับ สวยๆแบบนี้เลยครับหน้าเครื่องก็ดูนะฮะแห้งๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบขี้ดินสะอาดแห้งใสจริงๆคันนี้ ฝาวาล์วเห็นไหมคันนี้นี่ครับเดิมๆใสๆนะครับไม่เคยถอดไม่มีคราบกาวไม่มีรั่วซึมแข้งเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเนี่ยเดิมทุกตัวนะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยขันเลยนะฮะพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังนะครับไม่มีคดไม่มีงอแน่นอน คันนี้ครับมาเพราะท่อแต่งนะครับทรง Leovince นะครับจะฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับอัตราเร่งเป็นยังไงครับจะมาฟังเสียงเครื่องยนต์ขนาด2สูบ610 ซีจาก SUZUKI กันครับผม นี่ครับโอ้ขึ้นเร็วลงเร็วครับอัตราเร่งดีมาก ลั่นมาก นะครับรอบเครื่องยนต์นิ่งๆจริงๆนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีล้มไม่มีรอยกระแทกรอยเฉือนด้านข้างเลยจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับ ส่วนล้อหลังนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเช่นเดียวกันนะครับยางหลังเต็มครับ 80% นะครับต้องบอกว่าเกือบเต็มจริงๆคันนี้ยังคงเป็นไฟท้ายเดิมนะครับไฟเลี้ยวเดิมนะครับบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนสภาพสวยใสจริงๆเนี่ยคันนี้ โซ่เตอร์เดิมๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมไม่มีรอยนะครับไม่มีเก็บงานสติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะฮะพักเท้าเนี่ยเจ้าของเดิมชอบสีทองนะครับไปพ่นสีทองเอานะฮะถ้าบอกงี้ แล้วก็ส่วนพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันเกียร์เนี่ยไม่มีคดไม่มีงอนะครับคันนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดแต่งด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็นี่ครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับมาดูฝาวาล์วกันบ้างนะครับตัวเครื่องเนี่ยฝาขาวใสนะครับฝาเนี่ยไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบน้ำมันใดทั้งสิ้นนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายบิน แห้งๆใสๆครับตามสไตล์ Thundersuperbike พระราม 5 เลยเห็นไหมครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายก็ไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์นะจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอย สัมผัสด้านขวาเลยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผม เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า SUZUKI Gladius 650 บอกว่ารถรุ่นนี้หายากมากและคันนี้ต้องบอกว่าสภาพสวยใสจริงๆราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 129,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะราคาไม่แพงเลยเอาเป็นว่าใครหาอยู่สำหรับรุ่นนี้ครับอย่าลืมครับรีบเข้ามาจับจองได้ครับสำหรับ Gladius 650 คันนี้ครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike พระราม 5 ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ